ทุกท่านมาดูเหตุการณ์เกี่ยวกับช้างอีกแล้วครับผม เป็นช้างพลายนะครับห้าเชือกหกเชือกนะครับแต่เขาไม่ได้ทำกันนะเขาทำมนุษย์ครับท่านผู้ชมนะฮะเหตุการณ์คือมันเป็นอย่างนี้ครับ คนเนี่ยเข้าไปมุงครับคนเข้าไปมุงช้างประเทศอินเดียเนี่ยก็ชอบมุงนะสังเกตว่าไม่มีพื้นที่ให้กับช้างเลยครับทีเนี้ยช้างเชือกนี้ก็อาจจะเกิดอาการหงุดหงิดส่วนมากแล้วมันมันมันมีแต่ช้างทำกันเองนะครับทำเชือกนี้ทำเชือกนี้ไม่ซ้ายก็ขวานะครับแต่ทีนี้เขาจ้องมาข้างหน้าบริเวณตรงนี้ครับเขาจ้องมาฮะท่านผู้ชมสังเกตสักครู่นะครับอ่ะปึ๊บนี่เริ่มแล้วนะครับเขามีการขยับหัวนิดนึงนี่น่าจะไปคว้าเอาทำมือเนี่ยไปคว้าเอาคว้าเอาคนบริเวณตรงนี้นะครับคว้าเสร็จติดไหมไม่ติดโอ้โหทีนี้ก็ตะเลิดเลยครับนี่เขาเรียกว่าช้างตะเลิดนะครับท่านผู้ชมดูนะนะครับพุ่งเข้ามาเนี่ยบึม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 ปึ๊บไม่รู้ว่าโดนใครบ้างนะครับอ่ะดูคลิปเต็มอีกครั้งหนึ่งพุ่งมาปึ๊บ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 อันนี้คือทำการสะบัดละนะครับเอางาหนีบเขาจะทำการเอางานะครับส่ายไปส่ายมานะครับเพื่อให้คนเนี่ยแตกซ้ายแตกขวากระเจิงซ้ายกระเจิงขวาได้ไหมแล้วก็ได้มาหนึ่งคนครับติดงามาเนี่ยมันมันถอดออกยากมากนะครับอย่างงาคือผมเคยโดนโดนช้างหนีบนะครับมือเนี่ยเอามือเข้าไปตรงงาเนี่ยเล่นเล่นเล่นกับช้างผมเองเนี่ยมันไม่ออกเลยนะครับมันมันเหนียวมากครับพละกำลังของช้างนะฮะโอ้โหเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่ดูครับนี่ดูมือของเขานะครับมือของเขาเนี่ยบางคนไปเจอช้างนึกว่าช้างชอบจับมือนะยื่นมือไปให้ช้างจับครับคือถ้าเขาหนีบเนี่ยถ้าเขาทำการรัดแขนคุณเนี่ยครับผมแนะนำดีกว่าให้คุณใช้ปลายมือนะครับปลายมือเนี่ยสัมผัสอย่าให้เขาจับข้อมือคุณได้เด็ดขาดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจับข้อมือคุณได้มันหลุดยากมากนะท่านผู้ชมครับดูฮะข้อเท้านี่ถือว่าโชคดีนะครับนี่ถือว่าโชคดีนะเนี่ยที่หลุดถ้าไม่หลุดล่ะคุณเอ้ยแต่ว่าช้างเชือกนี้ก็ไม่ได้เตลิดฮะถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเตลิดนะครับเตลิดในที่นี้หมายความว่าเอ่อคือทำไปเรื่อยๆอ่ะทำไปเรื่อยๆขาดสติแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเชือกนี้ไม่นะครับเชือกนี้พอทำปุ๊บมันก็อยู่อันนี้เขาผูกอันนี้ขนาดประเทศนอกเขาพัฒนาการดีนะเขาผูกโซ่ผูกอะไรเต็มตัวไปหมดป้องกันขนาดนี้ก็ยังเกิดเหตุได้ครับเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปใกล้นะท่านผู้ชมโดยเฉพาะประเทศอินเดียเนี่ยโอ้โหอินเดียมุงครับไทยมุงนี่ชิดซ้ายไปเลยเจออินเดียมุง อ่ะอันนี้ก็ดีหน่อย นะครับ ควบคุม สถานการณ์ได้ฮะส่วนเชือกที่เหลือนี่ก็ต้องเอาหนีนะเอากลับบ้านเลยครับอย่าเอาไว้นะครับเดี๋ยวเชือกนี้เอาไม่อยู่ปุ๊บ กระโดดทำกันทีนี้ยาวเลยครับ